สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง
เลขาธิการสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.นายวิณะโรจน์ทรัพย์ส่งสุขบอกถึงกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าจับกุมเจ้าหน้าที่ปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครราชสีมาสี่รายในความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานใช้อำนาจโดยทุจริตและเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเกี่ยวกับการออกสปก สี่ศูนย์หนึ่ง ในจังหวัดนครราชสีมาโดยไม่เป็นไปตามระเบียบของสปก.ว่าในส่วนของสปก.ส่วนกลางมีการดำเนินการทางวินัยคู่ขนานกันไปซึ่งได้แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงมาก่อนหน้านี้แล้วหากพบการกระทำผิดจริงจะลงโทษทางวินัย สำหรับการตรวจสอบการถือครองที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดินไม่ถูกต้องหรือเป็นผู้ไม่มีคุณสมบัติตามกฎหมายนั้นได้ดำเนินการตามข้อสั่งการของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ให้การออกหนังสืออนุญาตใช้ประโยชน์ในที่ดินสปก.เป็นไปเพื่อเกษตรกรอย่างแท้จริงโดยนำรายชื่อผู้ได้รับสปก สี่ศูนย์หนึ่ง ไปติดประกาศที่อบต.และเทศบาลเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่สามารถตรวจสอบได้อย่างกว้างขวางหากพบข้อสงสัยและร้องเรียนมาจะรับเรื่องร้องเรียนเพื่อตรวจสอบ นอกจากนี้ยังมีคณะทำงานกลั่นกรองความผิดเกี่ยวกับการจัดที่ดินและผู้ถือครองที่ดินโดยมิชอบในเขตปฏิรูปที่ดินโดยทำงานตั้งแต่ระดับอำเภอซึ่งมีนายอำเภอเป็นประธานเพื่อช่วยในการพิจารณาตรวจสอบคุณสมบัติการใช้ประโยชน์ในที่ดินของผู้ได้รับการจัดที่ดินและผู้ถือครองที่ดินเป็นไปด้วยความรวดเร็วยิ่งขึ้นหากพบการครอบครองที่ดินไม่ถูกต้องจะส่งต่อมายังจังหวัดแล้วส่งมายังสปก.ส่วนกลางจากนั้นจะนำเข้าที่ประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนการตรวจสอบและพิจารณาความผิดเกี่ยวกับผู้ได้รับการจัดที่ดินและผู้ถือครองที่ดินโดยมิชอบในเขตปฏิรูปที่ดินซึ่งมีร้อยเอกธรรมนัสเป็นประธานเพื่อตรวจสอบและพิจารณาเพิกถอนต่อไป สำหรับองค์ประกอบของคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนการตรวจสอบและพิจารณาความผิดเกี่ยวกับผู้ได้รับการจัดที่ดินและผู้ถือครองที่ดินโดยมิชอบในเขตปฏิรูปที่ดินมีสปก.ผู้แทนสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินผู้แทนสำนักงานอัยการสูงสุดผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ขณะที่ก่อนหน้านี้คณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมอนุมัติโครงการตรวจสอบที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดินเพื่อตรวจสอบที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดินทุกรายทุกแปลง สามสิบหกล้านสี่แสนเก้าหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบสาม ไร่เพื่อให้เกษตรกรผู้ได้รับการจัดสรรที่ดินปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายของสปก.รวมถึงการป้องกันไม่ให้ใช้ที่ดินผิดวัตถุประสงค์ของการปฏิรูปที่ดินโดยมีงบประมาณดำเนินการ ห้าล้านแปดแสนสามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาทส่วนแนวทางการตรวจสอบการถือครองที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดินมีอยู่สามรูปแบบ คือการตรวจสอบสิทธิและการใช้ประโยชน์ที่ดินซึ่งใช้ความร่วมมือระหว่างสปก.จังหวัดคนในท้องถิ่นผู้ปกครองท้องถิ่นในรูปแบบคณะอนุกรรมการตรวจสอบที่ดินร่วมพิจารณา ตรวจสอบการใช้ประโยชน์ที่ดินโดยใช้ภาพถ่ายทางอากาศหรือภาพถ่ายดาวเทียมรายละเอียดสูงและชี้เป้าหมายแปลงที่ดินที่อาจมีการใช้ประโยชน์ในที่ดินที่ผิดปกติโดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ การตรวจสอบการถือครองที่ดินกรณีเกษตรกรทำผิดระเบียบหรือบุคคลอื่นครอบครองที่ดินโดยมิชอบรวมถึงการพบการกระทำผิดในเขตปฏิรูปที่ดินเช่นการร้องเรียนแจ้งเบาะแสจากบุคคลหรือหน่วยงานเพื่อดำเนินการกับผู้กระทำความผิดการรวบรวมพยานหลักฐานถ้ากระทำผิดจริงจะสั่งให้สิ้นสิทธิการเข้าทำประโยชน์ทันที